isuzu dmax 4 ประตู เกียร์ออโต้ ปี 2018 X Series คันนี้นะครับ เพียง 699,000 บาท ผู้หญิงก็ออกคนเดียวได้ เพราะเป็นกระบะ 4 ประตู อาชีพการงานอะไรลองมาคุยกับเราได้ก่อนนะครับ ยอดจัดไฟแนนซ์เนี่ย ได้ประมาณ 800,000 เลย จอดจัดทะลุไปได้เลย สวัสดีครับ ผมปอม Super-P วันนี้เรามาอยู่กับเจ้านี่ครับ isuzu dmax 4 ประตู เกียร์ออโต้ เครื่อง 1,900 BlueTEC รถคันนี้เป็นรถเจ้าของมือเดียว ไม่ใช่รถประมูลมาแต่อย่างใดนะครับ เรามาดูกันว่า X Series เนี่ยมันมีอะไรแตกต่างจากตัวธรรมดากันบ้างนะครับ มันเริ่มจากการตกแต่งสีแดง isuzu สีแดงนะครับ ไฟ LED เป็นมาตรฐานโรงงานที่เขาติดมากับรถอยู่แล้วนะครับผม มีไฟตัดหมอกให้ มีล้อลายของ X Series แผงข้างที่เขียนว่า Highlander เป็นสีแดงสี่ประตูมือจับโครเมียม เวลาพี่จะเปิดขึ้นรถเนี่ย พี่ไม่ต้องใช้กุญแจเลย พี่กดที่ปุ่ม ล็อกหรือคลายล็อก เปิดรถออกมาได้เลย นี่ ออกมาได้ทันทีอย่างนี้นะครับ สี่ประตูขึ้นลงง่ายสะดวกภายในเบาะตัดด้วยสองสี เป็นเบาะหนังด้ายแดงเดินจากโรงงานนะครับ แผงข้างมีตัว X ของ X Series พวงมาลัยแดง multifunction Cruise Control หน้าจอ Android พร้อม กระจกพับข้างเปิดปิด automatic นะครับผมเวลาพี่ดับรถกระจกข้างก็พับเข้ามาเอง ล้อเป็นมาตรฐานของ X Series เขาครับ เป็นล้อตัวนี้ ล้อ 6 ก้าน เดิมโรงงาน ยาง Bridgestone เดิมมาจากโรงงานติดรถมานะครับผม ด้านหลังของเจ้า X Series เนี่ย มันจะมีกล้องถอยมาให้จากโรงงานนะครับ แล้วก็มีตัว isuzu ที่เป็นสีแดง Metro X Series DDI BlueTEC 1,900 ที่ผมบอกไปเครื่องตัวนี้ รถขวัญใจมหาชน ไฟท้ายเดิมโรงงานไม่ใช่ของจีน เจ้าของไม่เคยชน ไม่เคยอะไรมาทั้งสิ้น กระบะลูกค้าท่านนี้ติดแคลรี่บอยมานะครับ เวลาเปิดปิด เราเก็บของได้ล็อกได้ ใส่ของได้เยอะ ปกตินะครับผม ส่วนเจ้าตัวนี้รถไม่มีชน ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม เจ้าของมาขายเองไม่ใช่รถมูลแต่อย่างใดนะครับ เรามาดูภายใต้ฝาเครื่องของมันมั่งดีกว่า เครื่องตัวนี้เป็นเครื่อง 1,900 DDI BlueTEC นวัตกรรมใหม่ของ isuzu เขานะครับผม สิ่งที่มาจากโรงงานเนี่ยมาตรฐานอยู่เดิมครบหมด ไม่ว่าจะเป็นพวกแก้มอะไรเนี่ยเดิมหมด ไม่เคยแกะคานเดิมหมด ไม่เคยมีการเฉี่ยวชนหนัก ชนเบาพลิกคว่ำที่ผมบอกไปนะครับผม ฝากระโปรงไม่เคยแกะทำสีเดิมจากโรงงาน ดูจากน็อตที่ผมบอกไปเมื่อกี้แล้วก็ดูจากฝาด้านบนนะครับ ไม่มีการแกะรอยอาร์คอะไรอยู่เหมือนเดิมครบหมด ส่วนการขับขี่เป็นยังไง เขาบอกว่าวิ่งแล้วมันอืดเดี๋ยวเราไปลองดูกันครับผม เดี๋ยวเราไปลองวิ่งกันดู ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ขับสบายนะครับผม ใส่ safety belt ออกไปขับกันหน่อย ไมล์แท้เดิมไมล์ 60,243 โลนะตอนนี้ที่ผมขับอยู่นะครับ ไม่มีการกรอไมล์หรืออย่างไร ตัวรถมีการ warranty นะครับผมยินดี warranty ให้ 1 ปีหรือ 20,000 โล ที่ศูนย์บริการของ isuzu ทั่วประเทศนะครับ ไม่ว่าพี่จะอยู่จังหวัดไหนเนี่ย พี่ไปเข้าที่ศูนย์ได้เลยรถเกิดปัญหาอะไรขึ้นมานะครับ มาเดี๋ยวนี้เราไปลองวิ่งดูกันว่า 1,900 มันวิ่งกันเป็นยังไง 4ประตูเนี่ยมันดีอย่างหนึ่งครับ เวลาขึ้นลงสะดวกจะมีเด็กมีผู้ใหญ่ขึ้นลงง่ายครับพี่ isuzu dmax รถมันเป็นขวัญใจมหาชนอยู่แล้ว ดูแลรักษาง่าย ศูนย์บริการเยอะ เครื่อง 1,900 ผมว่าจริงๆมันออกแบบมาเนี่ย มันไม่น่าจะมีปัญหาอะไรจากเดิมจากที่เคยเป็น 2,500 3,000 อะไรมา เพราะว่าพื้นฐานเดิมเนี่ย มันก็เป็นดีเซลอยู่แล้วนะครับ มันไม่ได้ใช้น้ำมันตัวอื่น หรือว่าเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับผม จากประสบการณ์ที่ผมลองเองเนี่ย 1,900ไม่ได้มีปัญหาในการขับขี่นะครับ แต่เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองดูสักนิดนึง เพราะว่าข้างหน้าเต็นท์ผมเนี่ยเป็นทางขึ้นสะพานพอดี พาพี่ไปดูเลยว่าขึ้นช้าๆ มันจะขึ้นไปไหวไหม เขาบอกขึ้นกันไม่ไหว
ผ่าน mobile app สะดวกสบายและก็ง่ายมากเลยนะครับ
แล้วเราก็พา มานี่ พาพี่มานี่ครับผมมาขึ้นลองขึ้น
ยิ่งวันนี้ก็บอกว่าจะสะดวกยิ่งขึ้นกับ double เลยทีเดียวนะครับ
เขาเรียกว่าอะไรนะยูเทิร์นเกือกม้า มันก็ไม่ได้มี
Access Mobile App ของบลจกรุงศรีที่ตอนนี้เขารวมเอา
ความรู้สึก ในการฝืนนะครับ ที่เขาบอกว่าวิ่งไม่ออกวิ่งไม่ออกมันไม่เข้าใจว่าวิ่งไม่ออกยังไงนะครับ
บัญชีกองทุนรวมกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ ไว้ในแอปเดียวกันเลยนะครับ คุณเข้าถึงข้อมูลครบแบบวงจรครับ
ส่วนเรื่องการจะกดให้มันแรงๆเนี่ยมันคงทำไม่ได้อยู่แล้วเพราะมันผิด
ไม่ว่าจะเป็นเช็คยอดเงิน เช็คกำไรเงินปันผล
กฎหมายเมืองไทยนะครับผม
ดาวน์โหลดเอกสารยื่นภาษีก็มีทั้งหมดนะครับ
การวิ่งเนี่ยปกติทุกอย่างมาตรฐานเดิมโรงงานเลยครับไม่มีอะไรเลยวิ่งดีขับเคลื่อนดี
โดยเฉพาะฟีเจอร์ใหม่สำหรับใครที่มีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพที่เรียกกันว่า Provident Fund
เกียร์ออโต้มีครบหมดนะครับ
ซึ่งบริหารโดยบลจกรุงศรีนะครับแอปนี้
จะเป็น ปรับมาเป็นปรับเกียร์เองก็ได้เนี่ยครับพี่จะเลื่อนเกียร์เล่นเองก็ได้ครับผมเกียร์
ดึงดูดและใช้งานได้ครบตั้งแต่ พอร์ตหุ้นนะครับพอร์ตกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเองนะครับดูยอดเงินสะสมของเรา
5จะ change เกียร์ลงเกียร์ขึ้นพี่ปรับไปตรงนี้ พี่ก็จะเลื่อนได้เลยนะครับผมเลื่อนเองได้
และก็เงินสมทบของนายจ้าง
นี่ก็เป็นเกียร์ออโต้
เช็คข้อมูลรายงานการ
ครับผม X Series เนี่ย
402 657 5757 หรือเว็บไซต์กรุงศรี asset.com ได้เลยนะครับ
พวกภายในอะครับมันจะดูหล่อกว่าตัวปกติ มากพอสมควรเลยนะผมว่าไม่ว่าจะเป็นแผงข้างที่ผมบอกไปอะเนาะมันจะมีตัว X เป็นเบาะหนังสองสีสลับดำแดง หรือจะเป็นคอนโซลนะครับ ที่ว่าจะเป็นหนัง ตรง ABS เนี่ยจะเป็นหนังด้วยแล้วก็เดินด้ายแดงมาด้วยอย่างที่พี่เห็นนะครับผม
ใครที่ชอบอาบน้ำอุ่นติดน้ำ
พวงมาลัยอะไรมันแต่งออกมาดูดีกว่าตัวปกตินะครับ
นะครับน่าจะมีปัญหาคล้ายๆกันคือ ผมเนี่ยมันจะแห้งหนังศีรษะแห้งนะครับแล้วก็เกิดเป็นรังแค
ออกห้างเนี่ยตัวนี้ 4ประตูออโต้
ก่อนหน้านี้ไม่เคยเป็นกันเลยนะ ครับตอนนี้ผมก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมผมมีรังแคนะครับเวลาที่เราใส่เสื้อสีเข้มๆหรือว่าไปนั่งพิงโซฟา
X Series เนี่ยมันอยู่แถวๆประมาณ 900,000 ปลายๆล้านหนึ่งนะครับผม ตอนเนี้ย
หลายคนเริ่มทักกันละ
ผมเสนอขายอยู่แค่
น่าจะมาจากการชอบอาบน้ำอุ่น
699,000 บาท หมายความว่าพี่จะประหยัดไปเกือบ 300,000 เลยนะครับ
อาบน้ำอุ่นด้วยหรือว่าหนังศีรษะแห้งจนเกินไปนะครับจนทำให้เกิดรังแค
กับรถสภาพนี้มันกึ่งจะป้ายแดงอยู่แล้วครับ
ต้องบอกว่าตรงนี้แก้ได้นะครับรวมถึง การ
รถมาแค่ 60,000 กว่าโล
โปรแล้วก็สร้างผมใหม่ได้ด้วยนะครับ
พี่เขายอมขาดทุนให้พี่ไปตั้ง
ลบจบในขวดเดียวเลยนะของพี่ประกันชัยนั่นเองนะครับที่เรียกกันว่า
200,000 กว่าบาทแล้ว ได้ไปคุ้มแน่นอนครับผม ก่อนออก
ไลโอเซรั่มแล้วก็แชมพูรวมไปถึงมี conditioner ด้วยนะครับ
พี่กังวลเรื่องของเหลว ผมไปเคลียร์ให้ใหม่หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่อง
ซึ่งบอกเลยว่าประกอบไปด้วยสารสกัดจากธรรมชาติ
น้ำมันเกียร์
แล้วก็
ระบบแอร์ระบบการขับเคลื่อน
ไม่มีสารที่ก่อให้เกิดการระคายเคืองนะครับอย่างแอลกอฮอล์ซิลิโคน SLS นะครับ
ผมเคลียร์ให้พี่ใหม่หมด นะครับ เราไปลองกันมาเสร็จแล้วนะครับ ผมขอย้ำอีกทีกับ isuzu dmax 4 ประตู เกียร์ออโต้ ปี 2018 X Series คันนี้นะครับ ผมเสนอขายอยู่เพียง 699,000 บาท ยอดจัดไฟแนนซ์เนี่ยได้ประมาณ 800,000 เลย จอดจัดทะลุไปได้เลย ผู้หญิงก็ออกคนเดียวได้ เพราะเป็นกระบะ 4 ประตู อาชีพการงานอะไรลองมาคุยกับเราได้ก่อนนะครับผมว่าพี่จะออกใช้เอกสารอะไรยังไงบ้าง ถ้าสนใจโทรหาผมโดยตรงได้ที่เบอร์ 0816196377 Facebook Super.P.Used.Car YouTube Super P ซื้อขายรถ สนใจติดต่อเรามาได้ตามช่องทางต่างๆ ที่ผมบอกไว้ได้เลยนะครับผม วันนี้ผมปอมซูพี สวัสดีครับ ลาก่อนครับ